รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
แม่ว่าได้ ช่วงแม่อยากกินวันนี้ จะพาไปกินขนมที่เชื่อกันว่า กินแล้วรวยกินแล้วเฮงถ้าอยากรู้ว่าเป็นขนมอะไร ห้ามพลาดจ้า
คือขนม
ลืมถอดเฟซชิล
ช่วงแม่ขอร้อง ขอร้องเรื่องอะไร แม่ถึงกับเบรกหัวทิ่มขนาดนี้
ผู้หญิงชอบแต่งหน้าบนรถ
ปาดหน้า
โอ๊ยเบรกทำไมเบรกอยู่นั่นน่ะ
คิ้วเราเหินไปที่ตีนถุงแล้วไง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เจอกับเราสองคนแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในรายการ
ค่ะ แม่ว่าได้
วันนี้แม่จ๋าจะพาไปไหนอ่ะ
วันนี้จะบอกว่ามีขนมอิ๋วกล้วยสูตรโบราณมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆกุยช่ายทอดหรือจะเป็นคล้ายๆมีความกรอบกุยช่ายทอดหน้าตาเหมือนกะหรี่ปั๊บ
คือมีความกรอบแบบกุยช่าย อ่ะ
แล้วสูตรนี้นะบอกเลยว่าโบราณถึง130 ปีเข้าไปทอดแล้วเวลากินข้างนอกก็จะกรอบนอกนุ่มใน
นุ่มใน
ใครคิดไม่ออกไม่รู้ว่าหน้าตามันเป็นไงและอิ๋วกล้วยคืออะไรบอกเลยว่าอร่อยแน่ๆเพราะว่าแม่ตูนรอเราอยู่แล้วค่ะ
ไปเลยจ้า
ช่วงแม่อยากกิน สนับสนุนโดย เตรียมเป็นผู้นำตัวน้อย นมผงตราหมีทริปเปิลโปร ผงปรุงรสฟ้าไทย
จ้าเอ็นว้าย
สวัสดีจ้าแม่ต
สวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีคุณผู้ชมนิดนึงสวัสดีค่ะ
ูนคุณเนี่ยสวัสดีคุณผู้ชมหรือยังคะไหนจะพาดิฉันไปกินขนมดิฉันโผล่แวบมาเลยแต่คุณมาอยู่แถวแถวศาลเจ้าคืออะไร
โอ้ย ใช่ค่ะ ก็จะพาไปกินขนมจริงๆแหละแต่ว่าแถวนี้เนี่ยวัดเยอะ
ค่ะ
ก็เลยสักการะนิดนึง แต่ว่าขนมที่จะพาพี่หนิงไปกินเนี่ยนะ บอกเลยว่าอายุของสูตรขนมนะ130 ปี จะกินก็อร่อย จะไหว้ก็เฮงพี่หนิงต้องไปกิน
อ่ะงั้นไปเลยสิไปเลยปะ
ไปเลยไป
ปะ ลุย
ร้านที่เราจะไปกันเนี่ยนะแม่จะสมบุกสมบันนิดนึง
จ้ะ
เพราะว่าร้านเขาจะอยู่ในตลาด
ยังไง
แล้วเป็นตลาดเก่าย่านวัดมังกร
โอ้โห
แล้วย่านวัดมังกรแถวนี้เนี่ยนะ ขนมเยอะมากของกินกระจุกกระจิกเยอะแยะมากเลยถูกใจอ่ะถูกุใจ
ค ณตลาดเก่าเนี่ยจะบอกว่าดิฉันเนี่ยโตมาแถวนี้เลยนะ
เซียนตลาดเก่า
หมอม้า
ค่ะ
เขาก็จะมาเดินซื้อของไหว้เจ้าแถวนี้ซื้อของกินแถวเนี้ยเราก็จะมาคุกคีอยู่กับเขาตั้งแต่แบบ
อ๋อ ใช่ไหม ค่ะ
เล็กๆอ่ะเราไปไหนกับแม่ตลอด
มาถึงแล้วค่ะเจริญกรุงซอย21มามีไปไหมคะพร้อมไหมคะเชิญมาตามมาเลยค่ะแม่เอ้ยของกินเยอะมาก
อ้าวปะ
ขนมเขาก็จะเป็นขนมไหว้เจ้า ถ้าเกิดว่าใครหาขนมเฮงเฮงรวยรวยเอาไปไหว้เงี้ย ที่นี่ก็คือมีหมดเลย แล้วในตลาดก็จะมีของกินเยอะมาก แต่ว่าที่จะพาไปร้านนี้ เพราะว่าอะไรรู้ไหมแม่หนิง
เพราะ
แม่ตูนเนี่ยไปดูรีวิวมา ไส้เขานะทะลักออกมา แป้งเขานะทอดในน้ำมันเหลืองๆ น้ำมันใหม่ด้วยนะ
พูดขนาดนี้นะ
ยังไง
ถ้าไม่เจ๋งจริงนะหักคอ ไงถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ใช่ร้านนี้ป่ะ
ใช่แล้วค่ะ แม่หนิงนี่แหละสวัสดีค่ะ
เจ๊เกียวสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่
โอ้โหโอ้โ
สวัสดีเจ๊เกียวเชิญตรงนี้
ะ
ห
หน่อยโอ้โหกว่าจะเดินบุกเข้ามาหาเจ๊ได้มาเชิญ
ยังไม่อยากเดินไปอ่ะแม่อยากกินก่อน
ฮะ เฮ้ยคุณจะกินอะไรคุณกินก่อนได้ไงอ้าวคุณอยู่ข้าง
อยากกินก่อน
เอาเลยค่ะจัดไป
นอกดิฉันเข้าใน
เจ๊เกียว
อ้าวมา
อันนี้ไส้อะไรอ่ะ
ไส้อะไร
ไส้กะหล่ำปีใส่เห็ดหอมหมูกุ้ง
อ๋อ
คนจีนเรียกอิ๋วกั้วตีนะอิ๋วกั้วแต่คนทุกวันนี้เราตั้งชื่อแฮมเบอร์เกอร์
อ่ะ แฮมเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์หนูหยิบเองนะอันไหนเพิ่งร้อนๆอันนี้เลยนะ
เอาเลย นี่ลูกนี่
เดี๋ยวก่อนนะ
ถ้ากิน อะไรอะมามี
ทำไมต้องเรียกว่าอิ๋วกล้วยอิ๋วกล้วยคืออะไร
คืออิ๋วกล้วยมาจากน้ำมันกล้วยก็คือมาจากขนม
แม่ตูนเขาบอกว่าขนมเนี่ยกินก็อร่อยกินก็ได้ไหว้ก็เฮงแปลว่าอะไรเจ๊
คือขนมตัวนี้ ไม่เอา
ลืมถอดเฟซชิล
ลืมถอดแฟชิว
มามีเอ้ย ทานก่อนนะ
แป้งอร่อยมากแป้งดีมากแป้งนุ่มมาก
แป้งน้อยมันใส่มันเทศเยอะ
ดีมากอ่ะ
ถ้าใส่แป้งเยอะไม่อร่อยกินไม่ได้
เดี๋ยวทำไมกินก็ได้ไหว้ก็เฮงเจ๊
กินก็เพื่อสุขภาพไหว้ก็ไหว้เทพเจ้า เทวดาทุกๆพระองค์เราเอาขนมมาไหว้ ท่านก็จะมาให้การเงินเราให้โชคลาภเราให้ครอบครัวมีความสุขการเงินมีแต่ลื่นๆอย่างเดียว
เอาอิ๋วกล้วยไปไหว้เนี่ยเขาต้องขอพรอะไรเจ๊
เอาอิ๋วก็แค่ตั้งเทพเจ้าก็รู้แล้วว่ากลมเกลียว
โอ้
การเงินราบรื่นการค้ามีแต่ราบรื่นแล้วก็มีแต่เฮงเฮงเดินหน้าอย่างเดียวไม่มีถอยหลัง
ร้านนี้ล่ะแบบนี้ล่ะ
อันนี้คือไส้หวานตีเตอเกียกล้วยไส้เผือก
ค่ะ
ไส้ถั่วไส้มะพร้าวไส้ถั่วเค็มแล้วก็หน่อไม้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีที่มาที่ไปลูกของตีนั่งจะต้องเนี่ยอิ๋วกล้วยกลมเกลียวนี่ตือเกียกล้วยไว้แล้วอ้วนๆไม่ได้ตัวอ้วนนะเงินเต็มกระเป๋าตุงๆเลย
อ๋อเงินตุงตุงกระเป๋าอ้วนอ้วน
อ๋อเงินตรง
แล้วการค้าก็มีแต่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
ๆแล้วอย่างเงี้ยล่ะสามเหลี่ยมอ่ะ
สามเหลี่ยม
สาขาเราคือสามหยิบจะมีเงินหยิบตลอดเวลา
อ๋อ
ราคานี่ลูกเท่าไหร่เจ๊
นั่นน่ะสิ
กะหล่ำปี35ไส้หวานใบละ30 ถั่วเค็ม30หน่อไม้ใบละ40
35 30
บาท
หน่อไม้ใบละ40 บาท
ถ้าสั่งพิเศษก็ใหญ่เท่านี้แต่ว่าใส่เครื่องเยอะขึ้นใบละ50กว่า60แต่ต้องสั่งล่วงหน้า
สั่งล่วงหน้าอ่ะเจ๊วันนี้สอนเราสองคนแม่หนิงกับแม่ตูนทำหน่อย
ได้ไหมคะ
ได้สิจ๊ะ
นะมาเลย
ได้
นี่นะเจ๊
อีกค่ะ
ฮะเดี๋ยวเจ๊ดูดีๆก่อน
โอ้
นะ ทำได้ไหมลูก
รุ่นจะ
อุ้ยเละสวยงามมาก
ทำไม่ได้เดี๋ยวมาม่าทำต่อ
เละ สวยปะล่ะ งานฝีมือเขาเรียกว่าศิลปะ
ไส้เยอะไส้ทะลัก
แม่ตูนเดี๋ยวเราซื้อกลับไปหน่อยดีกว่านะแล้วเผื่อว่าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสตอนระหว่างกลับไปหาแพทจะได้เดินไหว้เจ้ากันด้วย
เอา ไปฝากเขาด้วยโอเคงั้นเดี๋ยวอุดหนุนเจ๊เกียวนะก่อน
เนาะ
ค่ะ
กลับโอเคทับเอาทุกอย่างเลยค่ะวันนี้ต้องขอบคุณ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณเจ๊เกียวนะ
เจ๊เกียวมาก
สวัสดีค่
คะ
ขอบคุณ
ขอให้กิ
ะ
ค่
จการ
ขอบคุณ
ะ
เฮงๆรวยๆเฮ้ยยังไม่ได้ให้เจ๊เกียวฝากเลยว่าร้านอยู่ตรงไหน
อะไร นั่นน่ะสิ
ร้านอยู่ตรงไหน
ร้านของเจ๊เกียวอยู่เจริญกรุง21เข้ามา100 เมตร แล้วก็
ไม่มีสาขานะ
ไม่มีสาขาค่ะเบอร์โทรศัพท์ 081 562 9707
ค่ะ
โอเคเลย
แล้วโทรศัพท์ติดต่อได้ทุกเวลาไม่มีวันหยุด แล้วก็ไม่มีวันเลิกนะคะ
ไม่มีวันหยุดนะคะไม่มีสาขาใครอยากกินขนมอร่อยๆแบบนี้นะอิ๋ว
แล้วไม่มีสาขา ค่ะ
ค่ะ
กล้วยตำนาน130 ปีโทรได้ที่เบอร์081นะคะ
5629707
5629707 ค่ะวัน
ค่ะ
ค่ะขอบคุณ
นี้ขอบคุณเจ๊เกียว
ค่ะสวัสดีค่
มากค่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ะ
ะ
อ้าวมันปาดหน้า
โอ๊ยเบรกทำไมเบรกอยู่นั่นน่ะเวียนหัวรู้ไหม
ก็ถ้าไม่เบรกก็ชน
แม่ว่าได้ ช่วงแม่ขอร้อง สนับสนุนโดย เรื่องผิวต้องไตรลาจีน่า
เอาละค่ะกลับมาพบกับช่วงคุณแม่ขอร้อง
ค่ะ
ช่วงนี้ต้องขอร้องกันจริงๆเรียกว่าอ้อนวอนกันเลยทีเดียวนะ
เราก็ขอเยอะอ่ะแต่
โอ้นิดเดียวเอง3ข้อเท่านั้น
อย่าขออัน
3ข้อเท่านั้นจริงๆ
วันนี้จะขอร้องเรื่องอะไร
ขอร้องเรื่องตอนขับรถการใช้ชีวิตบนท้องถนน3ข้อที่จะขอนะอันดับที่3เลยมีถึง
ค่ะ
28% ด้วยกัน
นั่นก็คือ
นั่นก็คือเวลาขับรถเนี่ยอย่าขับเร็วเกินไปหรืออย่าขับช้าเกินไป ทำไมล่ะ
ช้าก็ไม่ได้
ช้าก็ไม่ควร
ตรงไหนถึงจะเขาเรียกว่าพอดี
คำว่าพอดีคือมาตรฐานทุกอย่างอยู่กลาง
มาตรฐานของคุณแม่คือ
ๆมันควรจะเท่าไหร่อะกลางๆ
เห็นไหมมันขึ้นอยู่กับว่าวันนั้นเมนมาหรือเปล่า ถูกไหมอะถูกไหมมาถึงเซอร์ไพรส์
อะไร ถูกก็ถูกเกลียดเถียงว่ะวันเนี้ย
มีชาแนลมาเปิดรถไปเจอกระเป๋าชาแนลต่อให้ขับ40ยังไม่บ่นเลยว่าขับช้าจังวะ
เฮ้ย ทำไมเข้าข้างผู้ชายขนาดนี้นี่ยังหาผัวไม่ได้เนี่ย
ไม่ได้เข้าข้าง เพราะเรานิสัยเหมือนผู้ชาย
อ๋อ
แล้วแพทเป็นคนไม่ชอบนั่งรถช้า
งั้นเอาอย่างนี้สมมุติมีลูกนั่งอยู่ลูกเราอะกว่าเราจะผลิตลูกออกมากว่าเราจะเลี้ยงดูเขาอะแล้วเขานั่งอยู่แล้วถ้าคุณไปขับรถเร็วๆอะนึกออกมาแล้วความเสี่ยงที่มันจะทำให้เกิดอันตรายต่อถ้าเราเป็นอะไรกันน่ะมันไม่เป็นไร
สมมติขับ 80นี่โอเค
โอเค safe ต่อลูกเราและ safe ต่อคนอื่นด้วย
ถ้าเราขับอีจินเหยียบไป100 100อ่ะ
100ก็ยังพอรับได้อยู่
110
พอได้อยู่
120
เฮ้ย
อะไร
ช้าๆหน่อยเด้
อ้าวก็ไหนบอกจะรีบไปทำงาน <laughs> บอกว่ารายการ แม่ว่าได้รออยู่อ่ะ
ถ้าจะรีบไปทำงานคนเราต้องทำไงมาเผื่อเวลาในการออกจากบ้าน
อ๋อ เอา
เผื่อเวลาคนเราอย่าอ้างคำว่ารถติดบนท้องถนนอ้างคำว่ารถติดบนท้องถนนเนี่ยใช้การใช้งานไม่ได้
แล้วตอนขับช้าก็มาบ่นน่ะ
ไม่เคยบ่นถ้าขับช้าไม่เคยบ่น
มาขับเอง
คำว่าขับเองนี่ไม่ควรพูด
อ้าว
อันนี้อยู่ในสิ่งที่ไม่ควรพูดเลยเพราะมันเป็นคำพูดที่พูดมาแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันกวนประสาทหูและมันกวนเราทำให้เขารู้สึกว่าเขามาท้าทายเรา
นั่นแปลว่าถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเร็วไปก็ต้องลดระดับ
ถ้าเราบอกช้าไปก็ขึ้นมาหน่อยก็แค่นั้นจบ
มีไหมที่เรานั่งไปเนี่ยนั่งไปแล้วเป็นคนขับรถตรงคู่มันต้องมีอยู่แล้วว่า ซ้ายว่าง ไม่ออกอ่ะไม่ออกอ่ะไม่ออกมีไหม
มีอันนี้ถ้าเป็นเราขับ
หงุดหงิดไหม
ถ้าเราขับแล้วเขาจะพูดงี้เอาออกซ้ายแล้วเราออกไปหงุดหงิดดิ
หงุดหงิดไหม แล้วเราพูดไหมมาขับเอง
พูดว่ะ
นี่ไงความเท่าเทียมอยู่ตรงไหน
รายการเนี่ยคือแม่ว่าได้แม่กำลังจะบอกว่าคุณผู้ชายในการอยู่ร่วมกับแม่เนี่ยหรือในการอยู่ร่วมกับคุณผู้หญิงเนี่ย
ค่ะ
ทำแบบนี้ปัญหาจะไม่เกิด อย่างนั้น
ก็ไม่ต้องมีปากมีเสียง
อย่ามีปากมีเสียง
ถ้าเราบอกว่าช้าเหยียบขึ้นมาอีกนิดนึง ถ้าบอกว่าเร็วไปปล่อยคันเร่งหน่อย
ถอยมานิดนึง
แต่อย่าพูดว่ามา
มาขับเอง
ตบปากแตกเลย
อันนั้นไม่ได้
มาต่อที่อันดับ2 ค่ะอันดับ 2เนี่ยคือ
อันดับสอง
33% ที่อย่าทำนะผู้หญิงบอกอย่าทำ
ค่ะ อย่าทำ
คืออย่าเบรกบ่อยๆอย่าจึ๊กจึ๊กจักจักอย่าทำให้เราหัวทิ่ม
ใช่ ถูกผู้หญิงชอบแต่งหน้าบนรถ เดี๋ยวก็แบบเติมคิ้วคุณน่ะเป็นประจำถ้าสมมติว่าเกิดคุณมีใครมาขับให้คุณน่ะแล้วขับขับขับอยู่เขาเบรกอย่างเงี้ยเบรกกึกกึกกักกึกกึกกักของก็หกหมดอย่างเงี้ยก็มี
แต่คุณแม่เข้าใจไหมว่าเขาไม่ได้อยากจะเบรกอย่างนั้นบางทีเนี่ยขับเนี่ยข้างหน้ามันอ้าวเบรก หรือบางทีแบบขับอยู่ว้ายมีหลุมเบรกเขาก็ไม่ได้ตั้งใจ
ก็รู้แต่บางทีก็ต้องเบาๆเบรกเบาๆเบรกเพลาๆ
สมมุติรู้ว่าอ่านรู้แต่พอจึ๊กปุ๊บเราพูดว่า ไม่พูดนะ
ยังไม่พูด
ขับไปอ้าวมันปาดหน้า
โอ๊ยเบรกทำไมเบรกอยู่นั่นน่ะเวียนหัวรู้ไหมเบรกอย่างเงี้ยฉันเมารถแล้วเนี่ยเบรกเบรกเบรกเนี่ยเดี๋ยวลงจากรถฉันก็ปวดหัวเวียนหัวอีก
ก็ถ้าไม่เบรกก็ชน ก็คือถ้าไม่เบรกก็คือชนงาน
เฮ้ย วันนี้มันวันอะไรอ่ะทำไมพยายามจะพูดเข้าข้างผู้หญิงที่ทำโพลมาแต่ไม่ชนะ แพทณปภาเลยอ่ะทำไมเรื่องนี้ที่ฉันไม่ชนะคุณเลย
คุณอ่อนดอยไง
นี่คุณพูดคำว่าอ่อนดอยกับดิฉันอย่างนี้หลายรอบแล้วนะคุณ
โอ้ยคือ
เฮ้ยแต่อ่อนดอยแต่ดิฉันยังมีผัวนะ นี่อ่อนดอยนี่มีผัวนะ
คุณช่วยใช้คำว่าเคยมีผัวกับฉันหน่อย ก็เคยมี ใช่ผัวเป็นแบบที่ผ่านมาเลยก็เลยไปไง ก็คืออ่ะเบรกเพราะอะไร
เอออ่ะ
ผมก็ไม่ได้อยากเบรกแต่ว่า
อ่า อ่ะก็อธิบายดีๆ
อ่ะ
บางทีต้องอธิบายดีๆ
แต่เราก็ยังมีความหงุดหงิดแหละเพราะอะไร คิ้วเราเหินไปที่ตีนผมแล้วไง
คิ้วเหินไปแล้ว
คิ้วเราก็เหินไปนี่แล้ว
หรือบางทีมาสคาร่าตึ๊ด
งั้นขับเองไหม
พูดไม่ได้นะ เองพูดไม่ได้พูดไม่ได้คุณห้ามพูดคำนี้ห้ามพูดห้ามพูดพูดเราจี๊ดใจผู้หญิงห้ามพูด
ห้ามพูดโอเค อ่ะ สองอันดับแล้วนะ
สองอันดับละอ่ะ
มาถึงอันดับที่หนึ่งบ้างอันนี้
อ่ะ
39% เลยนะแม่หนิงนะ
อ่ะ
เจ้าอารมณ์ด่าคนอื่นคือเขาไม่ได้ด่าเรานะ
อันนี้ แต่เราได้ยินไง
ใช่
เราได้ยินไงแล้วบางทีเรากำลังอารมณ์ดี
ขับปั๊บเบรกกันโว้ยจะทำไม อยู่ในรถ
อ่ะเราได้ยินเราไม่ได้อยากได้ยินเลย
แล้ว สมมุติเรื่องราวเกิดขึ้นขับ
อ่ะ
ปาดหน้าปุ๊บพี่จิน โฮ้ยจะไปจะโง่สมมติหาจุกก็โหจะมาหาจุกโฮ้ย
ไปด่าคนอื่นไปด่าคนอื่นอย่ามาด่ากันในที่หน
เปิดกระจกเลย
เฮ้ยหยุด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  เดี๋ยวเขาเอาปืนมายิงให้ไม่กลัวหรอเดี๋ยวนี้บนถนนเนี่ยโอ้โหยิงกันสารพัดเลย
นั่นแปลว่าก็คือทำอะไรไม่ได้
ไม่ควรใจเย็นๆบนท้องถนน
พอปาดหน้าเราปุ๊บเรา นะโมตัสสะภะคะวะโต
อันนี้ดีอันนี้ดี
อะระหะโต อย่างเงี้ยเหรอ
ยุบหนอพองหนอปล่อยมันไปข้างหน้าหนอให้ไปเจอกับคนข้างนอกหนอ
ที่คุณไม่ชอบเพราะอะไรอยากรู้อ่ะเราก็ไม่ได้ด่าคุณนะเราด่าไอ้คันที่มาปาดเราทำไมคุณไม่สนับสนุนเราทำไม
ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าถ้าทำอย่างนี้เกิดอารมณ์ร้อนแล้วสมมุติต่อให้ไม่ด่าแล้วไปขับแข่งกับเขาอ่ะนึกออกป่ะ
จริงๆพี่หนิงอะ
ไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นไง
ไม่ได้อยากฟังคำหยาบคาย
ถูกไม่อยากฟังคำหยาบคาย
คือรู้แหละว่าโกรธจริงๆอะเราก็โกรธแต่เวลาด่าคนที่ได้ยินอะคือเรา
ถูก
ใช่ไหม
เราเคยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะพอเวลาเขาสมมติเขาด่าเราก็บอกหยุด ไม่ต้องด่าเดี๋ยวฉันด่าแทนให้
อ้าวคุณแม่
อารมณ์เขาลงทันทีเลย ผู้ชายขัดไม่ได้
ซึ่งเขาก็รู้สึกว่าอ้าวมันผิดอะ
ใช่แล้วเขาก็จะรู้สึกว่าเราอ่ะไม่เป็นพวกเดียวกับเขา
เราต้
เราต้องเป็นพวกเดียวเขาเราก็เลยต้องเล่นใหญ่กว่าเพื่อจะให้เขาเบาลงอันนี้คือวิธีการบ้านนี้นะแต่ต้องบอกคุณผู้ชมนี้นะว่าแต่ละบ้านวิธีการไม่เหมือนกันคุณเองคุณก็ต้องไปหาวิธีการที่มันลงตัวที่สุดกับของแต่ละบ้าน
องยกพวกเราต้องยกพวก ไม่ใช่ว่าเอาวิธีเราไปแล้วก็คือจอดรถแล้วก็คือ
หัวต้องเมีย
โอ้
พวกนี้หน้าหนึ่งเลยแล้วเดี๋ยวกลายเป็นทัวร์ลงดิฉันนะไม่ใช่นะหาความลงตัวของแต่ละบ้านเราต้องรู้จริตผัวเราว่าจริตผัวเราเป็นยังไงด้วย
มันมีนะ เราต้องดู ใจเย็น
ใจเย็นเข้าไว้
ถูกต้อง
ค่ะ
วันนี้แซบ ดูคราวต่อไปดีกว่าค่ะว่าหัวข้อของเราจะเป็นอะไรบอกเลยว่าแซบไม่แพ้ครั้งนี้แน่นอน
ค่ะ ค่ะ
แม่ว่าได้ ช่วงแม่ว่าดี
กลับมาช่วงนี้ค่ะแม่ว่าดีตอนนี้คือตื่นเต้นมากเพราะอยู่กับคนที่สวยที่สุดเลยเท่าที่แพทเคยเจอมาสวัสดีค่ะพี่วุ้นค่ะ
ได้เงินจากที่เยอะเหรอจ๊ะ
ใจค่ะ
จ่ายใต้โต๊ะมากชมขนาดนี้จ๋า
พี่วุ้นถ้าพี่วุ้นมานั่งตรงเนี้ย
ก็สวยแหละ
แล้วเจอแพทณปภาแล้วถ้าแพทณปภาไม่ถามคำถามเนี้ยมันจะไม่ใช่น้องไง
ทำไมคะ
เรื่องหัวใจคือตอนนี้เขาเป็นยังไงอะคะ
อ๋อ แหมถามทุกที่เลยนะ
ถามทุกที่
ก็โอเค happy ดีใช่ใช่ไม่ได้มีอะไรหวือหวาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือสบายดี
ก็ happy ดีนะ สบายดีก็ถือว่าชื่นใจกันไปปกติพี่วุ้นเนี่ยจะเป็นสายแบบถ่ายรูปคาเฟ่แล้วก็เวลาแพทดูใน
อืมใช่ อ๋อ
IG พี่วุ้นอะจะอยากทานตามทุกอย่างเลยอะ
กิจกรรมเหรอ จริงๆจริงๆไลฟ์สไตล์ของเราตอนนี้นะณวัยนี้เนี่ยดูแลตัวเองมากขึ้น
อืม
คือเมื่อก่อนเนี้ยออกกำลังกายเดือนละครั้งก็บุญแล้วอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะคือไม่ค่อยออกเพราะว่าเราทำงานเหนื่อยมากอะแพทคือทุกวันนี้เราก็เหมือนออกกำลังกายอยู่แล้วด้วยการแบบ
อืม เหมือนเอามาอยู่แล้ว
เดินไปเดินมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งที่เราต้องแบบอายุมากขึ้นใช่ไหมเราก็ต้องดูแลตัวเองให้มันมีวินัยมากขึ้น
ขออนุญาตถามเคล็ดลับหน้าเด็กเลยเวลาพูดถึงพี่วุ้นเนี่ยทุกคนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าหน้าเด็กเดาอายุไม่ออก
อย่าเดาถูกเลย
เดาไม่ถูกอะสมมติ
<laughs> แต่เห็นมานานแล้วไงใช่ไหม
ใช่อะถ้าเราไม่ได้รู้จักกันแพทไม่มีทางเดาออกอยู่แล้วว่าพี่วุ้นปีนี้เท่าไหร่
อ่า อ่า
เลยอยากจะถามว่าพี่วุ้นดูแลตัวเองยังไงคะ
ก็ดูแลตัวเองถ้าเกิดภายนอกทุกอย่างก็เหมือนคนปกติทั่วไปแต่แค่ทำให้เป็นวินัยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ออกกำลังกายแล้วก็เลือกทานอาหารดีๆถ้าวันไหนทานไม่ดีก็อีกวันหนึ่งก็ควรจะดีอะไรเงี้ยก็ balance ชีวิตแต่ว่าภายนอกก็สำคัญใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆก็ใช้เซวามา3ปีแล้วอะ
อ่ะ อืม ซึ่งเซวาเนี่ย
แล้วก็ทุกคนตั้งแต่ใช้คนก็ทักคือเมื่อก่อนนี้เอาตรงมันก็จะมีช่วงหนึ่งที่แบบคนแบบ
อืม
เฮ้ยหน้ายังแบบติดนู่นติดนี่อยู่นะแต่ว่าพอเราเริ่มทำผลิตภัณฑ์อะไรแบบเนี้ยแล้วเราใช้ของตัวเองอะคนก็ไม่ทักแล้วคนมีแต่ชมขึ้นว่าแบบทำอะไร
แสดงว่าตัวเนี้ยก่อนหน้านี้หลายๆคนจะเข้าใจว่าพี่วุ้นอะเป็นพรีเซนเตอร์แต่จริงๆแล้วไม่ใช่
ใช่ใช่ หืมเป็นคนแบบคิดสูตรไปแลบนู่นนี่เองทุกอย่างเลยค่ะ
นี่
คือคิดชื่อแบรนด์อะไรต่างๆหมดเลย แต่ว่ามี partner ที่ช่วยกันทำงานอีกคนนึง
อืม
เพราะฉะนั้นแบบคือเวลาที่เราไปด้วยกันอ่ะมันเป็นทีมไง มันก็เลยแข็งแรงแล้วก็ช่วยกันพัฒนาผลิตภัณฑ์ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อย่างตัวนี้เนี่ยที่พี่วุ้นใช้เนี่ยขวดขาวๆนี่คืออะไรคะ
ตัวนี้คือ Age White Serum นะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่น้องมิวกับน้องคิมเป็นพรีเซนเตอร์ ซึ่งทุกคนก็บอกว่าตัวนี้ดียังไง
ใช่
เพราะว่าเห็นแต่น้ำตบตัวแรกที่เป็นน้ำตบโสมตัวแรกแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะบอกเลยนะคะว่าเหมาะกับผิวทุกคนมากๆ
อ่ะถูกต้อง ใช่
คือวุ้นเห็นคนใช้ตั้งแต่แบบลูกค้าของเราอ่ะมีตั้งแต่อายุแบบวัยรุ่น 20 ถึงประมาณแบบ 60-70 ก็ยังใช้ตัวนี้ตัวนี้มีโสมขาว
อืมก็ยังใช้ตัว
ซึ่งจริงๆไฮไลท์ของเราเนี่ยคือจุดขายของเราตัวเอกของเราคือโสมใช่ไหม
ใช่ตั้งแต่สิ
น้ำตบสีแดงเนี่ยเป็นโสมแดง แต่ว่าตัวเนี้ยเราใช้โสมขาว
ค่ะ
แล้วก็ใช้เปปไทด์ด้วย ซึ่งเปปไทด์เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้ผิวหน้าเราแข็งแรง ก็เหมือนอาหารนึกออกปะถ้าเราเลือกวิตามินให้มันถูกกับร่างกายเรา
อืม
ร่างกายเราก็แข็งแรง เพราะฉะนั้นผิวก็ต้องการพวกนี้เหมือนกัน พวกสารในการบำรุง ตัวนี้ก็จะมีทั้งเปปไทด์พวกแบบสารสกัดต่างๆอะไรเงี้ย พวกโสมอะไรเงี้ย เยอะแยะมากมาย คือต้องส่งไปที่แลบที่เกาหลีให้เขาคิดสูตรให้
อืม ทีนี้มันต่างจากตัวขวดแดงยังไงแพทเชื่อว่าคนที่ดูอยู่แล้วคะเป็นแฟนคลับขวดแดงตั้งแต่แรกแล้วก็อยากจะรู้ว่าแดงขวดแดงขวดขาวแตกต่างกันยังไง
จริงๆมันต้องใช้ควบคู่กันนะ สำคัญที่สุดเลยเพราะว่าเมื่อก่อนเราทำแค่ตัวสีแดงแล้วคุณก็ไปใช้แบบรวมกับครีมอื่นๆอะไรแบบนี้จนวันหนึ่งทุกคนบอกเนี่ยอยากใช้ของเราอะแต่ว่าไม่มีครีมตอนนั้นเรายังไม่ได้ทำครีมออกมาเพราะฉะนั้นเราเลยตอบโจทย์ลูกค้าว่าเราไปผลิตเลยดีกว่ามันจะได้เข้ากันทั้งโสมขาวโสมแดงบนหน้าเรามันก็จะยิ่งดีไปใหญ่เลยนึกออกป่ะ
อืม อ่า อืม ใสมากผิวใสมาก
คือตัวแรกเวลาหลังเราล้างหน้าเนี่ยเราก็ใช้น้ำตบโสมก่อนเป็น first care essence ตัวแรกบำรุงแล้วก็เปิดรับสารเข้าไปตัวนี้เป็นเซรั่มผสมครีมซึ่งเหมาะกับเมืองไทยเพราะว่าเมืองไทยคือใช้ครีมอย่างเดียวก็หนักเกินไปใช้เซรั่มอย่างเดียวก็ไม่พอเพราะเวลาเรานอนตอนกลางคืนมันมีทั้งแอร์ทั้งอะไรต่างๆที่ทำให้ผิวหน้าเราแห้งไม่ชุ่มชื้นเซวา
หนักเกินไป ใช่
Age White Serum ตัวนี้นะคะใช้แล้วนะคะผิวก็จะแลดูอ่อนเยาว์แลดูกระจ่างใสนะคะแล้วก็รูขุมขนกระชับขึ้นด้วยแล้วก็ริ้วรอยเล็กลงริ้วรอยน้อยลงมากเลย
อืม จริง
เห็นหน้าน้องคิมน้องมิวตอนสดๆป่ะเขาเอาของเราไปใช้
อุ้ยแพทตอนนี้แพทถ่ายละครกับมิวอยู่
ใช่แล้วมันหน้าใสมากแบบหน้าแบบรูขุมขนก็เล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งนี่จุดขายของเราด้วย
หน้าใสมาก อยากดูเนื้อครีมได้ไหมคะพี่วุ้นขา
ได้เลยตัวนี้นะคะก็ทุกคนเห็นว่าสองคนนี้เขาชอบแบบยืดครีมของเราใช่ไหมชอบ่แบบเนี่ยตบแบบนี้แล้วเวลาใช้ก็อย่างนี้เลยนะคะตบให้มันยืดแบบนี้แล้วก็ค่อยๆแบบถูเข้าไปในผิวของเราค่อยๆแบบบำรุงเข้าไป
ใช นี่ ผลลัพธ์ที่พี่วุ้นได้จากตัวนี้อะค่ะ
ตัวนี้ก็คือเรื่องริ้วรอยความไม่กระจ่างใสก็คือตัวนี้จะได้ความกระจ่างใสแล้วก็คือผิวก็แลดูรู้สึกว่าแบบมันมีออร่าอะไรแบบนี้
ฉ่ำน้ำอย่างนี้ถูกมาพี่วุ้น
ใช่ผิวฉ่ำวาวคือเมื่อก่อนเนี่ยวุ้นก็ไม่เข้าใจว่าฉ่ำวาวคืออะไรเมื่อก่อนเลยนะหน้ามันหรือเปล่าหรืออะไรแต่พอเห็นสาวเกาหลีป่ะ
อ่า อืม
สาวเกาหลีคือหน้าวาวหน้ามันแล้วมันดูผิวดีอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือเรื่องของผิวผิวมันต้องสดอะนึกออกปะ
อืม นึกออก
คือไม่แต่งหน้ามันก็ยังต้องดูมีเงามีความฉ่ำ
อย่างที่บอกถ้าเราไม่ได้รู้จักกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเราก็เดากันไม่ได้
ดีนะคะ
ว่าพี่วุ้นอายุเท่าไหร่ที่หลายๆคนดูแล้วรู้สึกว่าอยากจะหน้าใสเหมือนพี่วุ้นน่ะอยากจะได้โปรแบบแน่นๆหน่อยในเจ้าของก็มาเอง
เพราะว่า นี่ทุกคนบอกว่าสำคัญมากๆเลยนะคะคือรู้ว่าผลิตภัณฑ์ดีแต่ราคาเป็นยังไงโปรของเราวันนี้คุ้มมากๆเลยนะคะตัวนี้เนี่ยใครอยากได้
อืม
Age White Serum เนี่ยนะคะไม่ได้ไปอย่างเดียวนะเราแถมให้เลยนะคะสำหรับเซวาโรเซ่ Whitening อีก6ซอง
อ่า
ซองละ 8มิลนะคะใช้ได้นานมากๆซึ่งรวมๆแล้วราคาปกติ 1,890 แต่ว่าวันนี้พิเศษนะคะเฉพาะรายการนี้ 1,350 เท่านั้นก็ได้เซวา Age White Serum 1ขวดแล้วก็เซวา
อืม
Day Cream อีก6ซองติดต่อทางช่องทางของเราได้เลยนะคะ ไลน์ไปที่ @sewathailand แล้วก็ search Google Facebook ทุกอย่างแอดไปเลย SEWA Sewa ก็จะเห็นข้อมูลทั้งหมดเลย
ลดแล้วก็แถม
ลดแล้วก็แถมลดไปอีกอยากให้
ลดไปอีก
ทุกคนได้ลองใช้จริงๆโปรวันนี้นะคะ Age White Serum 1ขวดบวกกับ Day Cream อีก6ซองนะคะปกติ 1,890 วันนี้แค่ 1,350 เท่านั้นเฉพาะรายการนี้ค่ะติดต่อทางช่องทางของเราได้เลยนะคะ
คะ
ไลน์ไปที่ @sewathailand แล้วก็ search Google Facebook ทุกอย่างแอดไปเลย SEWA Sewa ก็จะเห็นข้อมูลทั้งหมดเลยค่ะ
ตัวนั้นเห็นเขาว่าก็อื้ออึงมาก
โอ้ตัวนั้นดีมากจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยคือไม่ได้เป็นครีมกันแดดอย่างเดียวเป็นครีมกันแดดที่ผสมทั้งมอยเจอไรเซอร์แล้วก็ tone up ด้วยเพราะฉะนั้นมันเป็น 3 in 1 เลยทาครั้งเดียวเนี่ยก็จะรู้สึกเลยว่าแบบบางทีอาจจะไม่ต้องแต่งหน้าแล้วก็ได้
ก็ออกจากบ้านได้เลย
ใช่เพราะว่าเด็กๆวัยรุ่นส่วนใหญ่ก็คือทาแค่นี้แล้วก็หน้า bright ไปเลยเพราะว่ามันจะมี tone up ที่ทำให้หน้าเราใสขึ้น step หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็กันแดด SPF 50 PA บวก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 ตอนนี้มีแบบซองแบบคนใช้เยอะมาก
อืม อืม พกพาง่าย
พกพาง่าย
ขอโปรอีกทีนึงค่ะ
โปรวันนี้นะคะ Age White Serum 1ขวดบวกกับ Day Cream อีก6ซองนะคะปกติ 1,890 วันนี้แค่ 1,350 เท่านั้นเฉพาะรายการนี้ค่ะ
โทรไปที่ไหนติดต่อทางไหนคะ
ติดต่อทางช่องทางของเราได้เลยนะคะ ไลน์ไปที่ @sewathailand แล้วก็ search Google Facebook ทุกอย่าง แอดไปเลย SEWA เซวาก็จะเห็นข้อมูลทั้งหมดเลยค่ะ
ก็สามารถสั่งซื้อได้เลย
สั่งซื้อได้เลยรีบซื้อเพราะว่าโปรเราก็ไม่ได้มีบ่อยๆเนอะนานๆทีเห็นพี่วุ้นออกมาทีก็ต้องรีบดูแล้วก็รีบสั่ง เพราะว่าเดี๋ยวจะมาบอกทีหลังวุ้นชอบเจอหลายทีมากที่ว่าแบบไม่ทำไมโปรนี้ซื้อไม่ทันหรืออะไรเราบอกว่าก็ต้องรีบซื้อเพราะว่าโปรมันก็จะเป็นโปรมีแต่ช่วงนี้เท่านั้น
ค่ะ ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นใครอยากลองวันนี้เนี่ยทั้งลดแล้วก็แถมด้วย
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ขอบคุณมากค่ะพี่วุ้นค่ะ
ของร้อนส่งมาทางนี้เลยไม่ได้
ส่วนของเย็นไม่ได้ขอชิมนะ
โอเค
โอเค
เดี๋ยว
คนแก่หน่อยก็จะชอบแบบร้อน
โอ๊ยตายแล้วโอ๊ยตายแล้วใครวัยรุ่นอย่างนี้ก็ต้องกินเย็นไง
เขาบอกไฟเนี่ยขาดที่ไหนจะบ่งบอกเรื่องราวได้มากมาย